สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ หยุดไปสักหลายวัน ก็คนแก่นะครับ สุขภาพ ร่างกาย ยังว่าแหละ <laughs> ไม่เคยสมบูรณ์ เหมือน เหมือนตัวผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่มันอ้วน สุขภาพมันไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ตัวมันอ้วนสมบูรณ์ มันก็แปลกนะ <laughs> ก็คิดถึงนะครับ คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันที่สิบห้านี่นะครับ เราเตรียมมาพบกับน้องไลอันนะครับ น้องไลอันที่ไอคอนสยามนะครับ เออ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า เออ การเข้าดู เอ่อ คอนเสิร์ตของน้องที่ไอคอนสยาม ต้องมารับบัตรคิวนะครับ ต้องมารับบัตรคิวก่อน แล้วก็ต้องไปรอที่เขาจัดไว้ให้ ก็ผมก็ดูคลิปจาก เอ่อ ของภูเก็ตนะครับ ว่าเออ ต้องมารับบัตรคิวก่อนประมาณ สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงนะครับ เออ แล้วก็เขาก็จะมีช่องทางให้เดินไป แล้วก็ เออ เห็นก็ว่าจะขอให้มีเก้าอี้ เพราะว่า เอฟ ซี ของน้องนะครับ มีแต่รุ่นสวนะครับ พูดก็พูดเถอะ <coughs> มีแต่รุ่นสว แม่แม่ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ เออ น้องไลอันมาไอคอนสยามนะครับ ก็ผมก็ไม่เป็นไม่ปีที่แล้วผมก็ไม่ได้มา ผมก็ไม่รู้ว่าเขายังไงถ้าใครมาก่อนนะครับ ผมก็ว่าจะมารอตั้งแต่เช้านะครับ ถ้าใครเห็นช่วยพาผมไปหาเอาบัตร <laughs> คิวด้วยนะครับ เอออย่าลืมนะครับ เออเดี๋ยวผมก็จะไปขอบัตรคิวเขาวันวันที่สิบเอ็ดเอ้ยวันที่เอ่อสิบห้าว่าจะมาแต่เช้านะครับ ว่าจะมาแต่เช้า ขอบัตรคิวเขา ต้องดูให้ได้ ต้องดูให้ได้ ต้องพยายามนะครับ ต้องพยายาม ผมก็ไม่เคยเข้าไปนะครับ ว่า เออเขาทำยังไงเขาเล่นตรงไหนก็เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวก็ต้องคอยดูกัน ก็ ไม่สบายก็โอ้ไม่อยากทำอะไรเลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวข้าวปลาอาหารกินมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับเรามันแก่แล้ว นะครับกินยังไงมันก็ไม่ค่อยอร่อยไม่อยากจะกินไม่อยากจะเคี้ยวอะไรเลยนะครับพอเราคล่องชั่ว มาก็ไปไหว้พระ วัดไร่ขิง นะครับเมื่อคืน นะครับเริ่มคล่องชั่วก็ไปไหว้พระ นะครับ แล้วก็ว่าจะไปไลฟ์สดเน็ตกันนั่นอีกหมุนติ้วติ้ว ตกอีกใช้ไม่ได้ นะครับเออก็ไปไหว้พระไหว้เจ้าก็ไปดูดนตรี นะครับเมื่อคืนก็มีอะไรนะแจ็คธนพล อะไรนะ อ่าพระเอกอังกอร์ผมก็ไม่รู้ผมก็ลืมชื่อ <laughs> ไม่เคยได้ดูโทรทัศน์ไม่เคยได้ดูละคร นะครับเออ ก็ เห็นน้องไลอันเขาไปเที่ยวกับครอบครัว โอ้ก็ขอให้น้องเขามีความสุขกับครอบครัวนะครับเออขอให้ครอบครัวน้องมีความสุขเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วเห็นน้องเขากินอะไรนะ ซูชิหรือกินอะไรอ่ะโอ้โหน่าอร่อยนะครับน่าอร่อยกัดข้างๆมันชิ้นใหญ่โต ชิ้นมันใหญ่เกินคำอ่ะโอ้โหกินเต็มคำเลยเห็นน้องกินแล้วอยากกินเลยหิว <laughs> หิว ก็ไม่สบายก็ติดตามปะปายก็ไม่ได้ดูเขานั่นเราก็รู้ว่าเขาไปพักผ่อนนะครับเขาไปพักผ่อน เออก็รอ รอดูวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้า ก็ว่าจะมาแต่เช้าแหละ ว่าจะมาแต่เช้าแหละ แม่แม่ เอฟ ซี น้องไลอันทุกท่านนะครับถ้าเห็นผมก็แนะนำให้ผมไป เอ่อวิธีไปขอบัตรขออะไรวิธีไปดูตรงไหนอะไรก็ช่วยช่วยแนะนำด้วยนะครับเออถ้าใครจำหน้าผมได้ ก็อย่าลืมนะครับช่วยบอกด้วย นะครับเพราะว่า ไม่เคยเข้าไป นะครับไม่เคยเข้าไป ไม่เคยเข้าไปดูคอนเสิร์ตอะไรหรอกเพราะว่าเรา อย่างเมื่อคืนนี่ที่ผมไปดูเนี่ยไหว้พระอะไรเสร็จแล้วผมก็ออกมา ออกมาก็เออไปเห็นเขาโอ้ย เขาเต้นเขาลำกันอย่างสนุกสนานเมื่อคืนอะนะครับสนุกสนาน ก็ อยู่ไม่เลิกไม่ทันเลิกเมื่อคืนน่ะกลับมาก่อน ก็รู้สึกว่า เออ คนมันบางแล้วผมกลับมานะที่ผมกลับมาเมื่อคืนนะ เออ แล้วก็ จะไลฟ์สด จะไลฟ์สด โอ้โหเน็ต ยังว่าแหละ เน็ตละมันอ่อนด้วยหรือว่าคนมันใช้เยอะหรือยังไงก็เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า มันใช้เยอะหรืออะไรเราตกเลยแหละเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย มันนั่นเลย นะครับ ก็วันนี้ก็ มาคุยกันนะครับมาบอกกันว่าให้แม่แม่ เอฟ ซี น้องไลอันวันที่สิบห้า มาตาเช้าหน่อย นะครับกินข้าวกินปลาแล้วก็มานะครับที่ห้างไอคอนสยาม นะครับแล้วก็ต้อง ถ้าใครไม่รู้หรือว่าใคร ก็ต้องไปสอบถามเขานะครับ ว่าจะเข้าไปดูน้องไลอันได้ยังไงนะครับ ไปสอบถามเขาแล้วก็ขอบัตรเขาเนิ่นๆ เขามีประมาณกี่ร้อยใบไม่รู้ ประมาณเจ็ดร้อยใบหรือเท่าไหร่นี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าเขากำหนดหรือเปล่า แล้วมันมีโซนเล่นน้ำเล่นอะไรกันนะครับมีโซนเล่นน้ำเล่นอะไรกันด้วย โซนเปียกโซนแห้งนะครับเออแล้วก็มาเดินกันก่อนก็ได้นะครับ มาเดินรับบัตรคิวแล้วเราก็มาเดินในห้างเดินดูของดูอะไรก่อนก็ได้นะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ